สวัสดีครับผม นันขาเป channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิวรอกครับผมของ KUIBA MX500 พอดีมีน้าๆน้องๆมือใหม่นะครับผมเข้ามาสอบถาม ว่ารอก KUIBA เนี่ย ปรับยังไงปรับหน่วงยังไง ผมก็ไม่ถือว่าเก่งนะฮะก็ฝึกหัดตีอยู่เหมือนกันครับผมก็เลยจะมา ทำรีวิว การปรับหน่วง แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้ ของผมที่ใช้ในการตกปลานะครับผมย้ำนะครับผมของผมนะฮะแล้วก็วิธีการปรับหน่วงของผมนะครับผม โอเคครับตามมาดูครับผม โอเคครับ อันดับแรกนะฮะ มาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมสักครู่นะฮะปลาขึ้นครับผม เดี๋ยวตีก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งไม้หนึ่งครับผม เงียบกิ๊บ โอเคครับ อันดับแรกจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ของผมใช้นะฮะของผมใช้เป็นรอกของ KUIBA MX 500นะครับผม ตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 10 เม็ดหน่วงนะครับผมเม็ดหน่วง10 เม็ดยังไงมาดูกันครับผมมาดูอ่ะฮะ ครับผม10 เม็ดหน่วงนะฮะตัวนี้ครับผม ของผมเป็นหมุนซ้ายนะฮะ ผมถนัดหมุนซ้ายนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ของผมใช้สาย PE นะครับผม ตัวนี้ฮะสาย PE 3นะครับผม ของแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งฮะแต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรครับผมซื้อมา โอเคครับมาดูการปรับเม็ดหน่วงนะครับผมตอนแรกนะฮะปรับนี่ฮะปรับคอสปูลครับผมตัวนี้ ปุ่มนี้นะครับผมปรับคอสปูลของผมในการปรับนะฮะ ผมจะปรับให้มันแน่นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใช้มือ ใช้ปลายนิ้วโป้งนะครับผมขยับลองดู ไม่ให้สปูลเนี่ยมันโยกได้นะฮะ แต่ก็อย่าปรับให้มันแน่นเกินไปนะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะ ปรับลองดูนะครับผม ไม่ต้องให้ขยับมากนะฮะพอให้มันอย่าหนืดมากครับผม โอเคครับแล้วก็ตัวที่สอง มาปรับตัวที่ไอ้ลูกปืนนะฮะเม็ดหน่วงลูกปืน ของผมปรับอยู่ที่ประมาณเลข5นะครับผมแต่สำหรับ มือใหม่นะครับผมแนะนำในการใช้รอก ก็ปรับอยู่ที่เลข8ก่อนได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ โอเคนะครับผมปรับอยู่ที่เลข8แล้วค่อยตีลองดูครับผม แต่เหยื่อที่ผมใช้ตีในวันนี้นะครับผมใช้เป็นของเทอร์โบจัมนะฮะน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ10 กรัม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ลองตีลองดูครับผม ระยะก็อยู่ประมาณที่25 เมตรนะครับผมตัวนี้ ถ้าเราปรับอยู่ที่เลข8นะครับผมคือเรายังไม่ต้องออกแรงมากนะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะ แล้วก็กอกลับขึ้นมา ถ้าอยากทำระยะเพิ่มนะครับผมเราก็ปรับ ตรงนี้นะฮะ ปรับตรงที่ฝั่งตลับลูกปืนนี่นะครับผม ปรับมาทีละ1นะครับผม แล้วก็ลองตีลองดูครับผม ระยะก็จะเพิ่มขึ้นสักเมตร2 เมตร ก็กลับเข้ามาครับผม ก็กลับเข้ามาแล้วถ้าอยากได้ระยะเพิ่มนะฮะปรับไปเรื่อยๆครับผม ปรับมาอยู่ที่เลข6แล้วก็ตีลองดูครับผมทีนี้ การตีของผมนะผมเวลาเราตีนะฮะ เวลาตีออกไปให้คว่ำสปูลในลักษณะแบบนี้นะครับผม มีปลาขึ้น <laughs> เห็นปลาขึ้นก็ลองตีลองดูฮะ เผื่อมีตัวเอา เหมือนมีน้ำนูนหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจฮะ ขออนุญาตนะฮะ ลองตีมีตัวตามหรือเปล่าฮะ ระยะที่ตีนี่ก็อยู่ประมาณ35 เมตร ถ้าอยากได้ระยะเพิ่มนะครับผม เราก็มาปรับขึ้นอีกฮะ ปรับมาค่อยๆปรับนะครับผม ปรับไปที่เลข5แล้วก็เรามาดูระยะครับผมว่าระยะมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ก็อย่าเพิ่งออกแรงมากนะครับผมให้ชินก่อนนะผมแล้วเราค่อยออกแรงนะ โอเคฮะ ระยะอยู่ประมาณ 37-38 เมตรได้ครับผม วัดจากสาย PE นะฮะ สาย PE ของผมเนี่ยจะเป็น multicolor นะครับผมสีละ10 เมตร คือเราจะกะระยะได้ง่ายฮะ สำหรับมือใหม่นะครับผม นี่คือแนะนำมือใหม่นะฮะสำหรับ พี่ๆนักตกปลาที่มืออาชีพแล้วหรือว่าเป็นแล้วนะฮะหรือว่าถนัดแล้วนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ พอปรับมาอยู่เลข5เราก็ลองปรับมาอยู่เลข4ลองดูครับผมลองตีดูถ้าฟู่เราก็กลับ ถ้าฟู่ฮะเราก็กลับจากเลข4กลับให้มาอยู่เลข5เหมือนเดิมลองตีลองดูครับผม โอ้ตัวนี้40 เมตรน่าจะได้ฮะแต่ก็ยังไม่ฟู่นะฮะแต่ยังไม่ได้ออกแรงมากนะครับผม คือตี ธรรมชาตินะครับผมตี ตามแรงธรรมดาฮะ ก็กลับเข้ามาครับผม แต่บางท่านนะนะครับผม เขาก็จะปรับตรงคอสปูลนี้ให้ขยับได้นิดนึง เวลาเราขยับมันจะดังกึกกึกแต่ไม่ต้องให้มันขยับมากนะครับผมให้มันเคลื่อนตัวได้ประมาณสัก 0.5 มิลนะครับผมคอตะกิ๊ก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 ในมือนะครับผมให้มันโยกได้นิดนึงมันก็จะทำได้ระยะได้ไกลอีกนิดนึงนะครับผม ผมปรับแล้วนะฮะ โยกครับผม มีเสียงขยับกิ๊ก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 นะครับผมแล้วก็ปรับ มาอยู่เลข5ดีกว่าเดี๋ยวกลัวมันฟู่ฮะ กลับมาอยู่เลข5นะครับผมลองตีลองดูครับผมระยะ ตีคือตีธรรมดาคือผมคือไม่ต้องฝืนอะไรมากนะครับผมตีไปตามธรรมดาก็ลักษณะการตีออกไปให้รอกอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม หรือว่าใครจะถนัดอย่างนี้ก็ตีได้ฮะ แต่ถ้าแบบนี้ผมถนัดแบบนี้นะฮะคว่ำแบบนี้นะครับผมเวลาตีออกไปนะครับผมเราจะตีไปอย่างนี้ ตีอย่างนี้นะครับผมโอเคนะฮะ ลองหัดลองดูนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม แต่สำหรับมือโปรไม่ต้องห่วงนะครับผมเขาตีเป็นอยู่แล้ว เราตีแล้วก็กองมาครับผม ฝึกหัดไปเรื่อยๆครับผมผมก็ไม่ถือว่าเก่งมากนะฮะก็มีฟู่เหมือนกันนะครับผมเวลาการตี ก็แล้วแต่ฮะ แต่ถ้าลักษณะการตีถ้าตีตามลมนี่ก็ระยะก็จะได้ไกลขึ้นนะฮะเพราะว่าเหยื่อมันจะลอยตามลมแล้วก็ทำให้เราตีง่ายขึ้นนะฮะ ลองดูครับผม โอ้อันนี้น่าจะ 41-42 เมตรได้ฮะ ตีใกล้ตีไกลนี่ก็ ทุกอย่างนะครับผม มีปัจจัยหมดนะครับผม ขึ้นอยู่กับสายที่ใช้ น้ำหนักเหยื่อ แล้วก็สายที่อยู่ในสปูลด้วยนะครับผม ถ้าสายที่อยู่ในสปูลเยอะนะฮะมันก็จะออกยากหน่อยครับผมมันก็ระยะก็จะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับรอกด้วยนะฮะ แต่รอกของผมธรรมดานะครับผมยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับผมเนี่ยตัวเดิมๆเลยครับผม ออกมาจากร้านเลยนะฮะ โอเคครับผม ยังไงก็เอาใจช่วยมือใหม่นะครับผมฝึกหัดลองดูนะฮะ รอกตัวนี้ผมก็ซื้อมา 2-3 เดือนได้แล้วครับผมแต่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับผม มาใหม่ๆก็จะมีปัญหาตรงตีเหยื่อหนักๆแล้วมันมีเสียงดัง คือปรับคอสปูลนี้มันหลวมเกินไปฮะเวลาตีออกไปมันจะมีเสียงเวลา ตีเหยื่อหนักๆนะฮะก็ปรับให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม เป็นกำลังใจให้ นักตกปลามือใหม่นะครับผม สำหรับคนงบน้อยนะฮะ KUIBA MX 500ครับผม ใช้ได้ฮะคุ้มทนลื่น ตีดีครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม